สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จัดงานนิทรรศการโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษเผยแพร่ผลการดำเนินการด้านทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ นายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดงานนิทรรศการโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะที่โรงเรียนบ้านโป่งแยงในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2โดยมีคณะผู้บริหารสพฐ.ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมนิทรรศการแบบออนไซต์ 14 โรงเรียนและเข้าร่วมเสวนาในรูปแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ที่ www.ssraexhibition.com ค่ะ สำหรับการจัดนิทรรศการโรงเรียนในพื้นที่ลักษณะพิเศษครั้งนี้เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินการของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษทั้งในด้านทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเพื่อขับเคลื่อนทิศทางการจัดการศึกษาผ่านภาคีเครือข่ายและเพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานโรงเรียนพื้นที่สูง ซึ่งภายในงานมีการเสวนาทางวิชาการทิศทางการขับเคลื่อนโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการศึกษาที่มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ อีกทั้งยังมีนิทรรศการจากโรงเรียนการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานอาชีพของนักเรียนอีกด้วย การจัดนิทรรศการโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษครั้งนี้นับเป็นรูปแบบที่มีความน่าสนใจซึ่งเป็นรูปแบบไฮบริดอันเป็นการรวมวิธีการทั้งในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์รูปแบบโหมดถ่ายทอดสดและการจัดนิทรรศการในรูปแบบออนไซต์ล้วนเป็นการดำเนินการขับเคลื่อนที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่แสดงถึงศักยภาพของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ขอขอบคุณและชื่นชมการดำเนินงานของคณะกรรมการทุกฝ่ายการจัดนิทรรศการของทุกโรงเรียนที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดนิทรรศการโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จะพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาอีกทั้งนักเรียนจะได้แสดงทักษะและความสามารถต่อยอดทักษะในด้านต่างๆเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไป